วันนี้มาเที่ยวบางกะเจ้านะคะ <laughs> บางกะเจ้านะคะ มันโหมันสวยมากเลย มันมีต้นไม้มีอากาศมีน้ำข้างๆทางมันจะเป็นน้ำ
อากาศจะดีมาก
เนี่ยเพื่อนๆพามา โอ้โห
ยอดเยี่ยม
นี่นะ
เยี่ยมเลยค่ะ
นี่ข้างหลังเราก็จะชื่อ คุณตุ๊ก <laughs> น่ารักไหมคะแหมคุณตุ๊กคุณตุ๊กเราน่ารักนะไปไหนเราก็เกาะกลุ่มกันไว้นะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินอยู่ในสะพานสะพานอะไรเนาะมีป้ายบอกแต่ว่าโอเคไม่เป็นไร อืม เห็นไหมนู่นเพื่อนอยู่ข้างหน้าเดินไปกลุ่มหนึ่งเดินไปแล้วกลุ่มหนึ่ง อ่ากำลังมาอีกสองคน อ่ามาเลย มีพี่ปองมีพี่เล็ก สนุกไหมคะ
สนุกมาก
สนุกไหมคะ ตอบหน่อย โอเคสนุกไหมคะ
จบจบ
สนุกไหมคะ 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 ว้าว มาแล้วค่ะ สนุกไหมคะ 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 โอ้โห มันเลย ไป ไปเลย ไปเลย ไปเลย
บายค่ะบายบายค่ะโหก็สามล้อ มาแล้วค่ะสวยค่ะ เอ๊ะโอ้ยโอ้ยเย้เย้ ขอบคุณค่ะ เย้เย้ไปแล้ว ฮิฮิว้าวว้าวกับว้าวกับตะเถนล่วงลงไปแล้วล่วงไปแล้วล่วงไปแล้วนี่เฮ้ยจอดรถช่วยเพื่อนหน่อยค่ะเรียกปอเต็กตึงด่วน เรียกปอเต็กตึงหน่อยเรียกหน่อยปอเต็กตึงเอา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 โอ้ย โอ้ยสภาพ <laughs> โอ้รถคว่ำกันรถคว่ำ
มัวแต่ไอเนี่ย ไป ไปแล้วตรงตรงตรงนั้นถ่ายยังตอนนี้
โอ้ โอเคนะคะแต่ละคน โอเคค่ะจบวิดีโออายมาก